เสื่อมก็พวกเธอเป็นผู้ทำนะนี่พระเจ้าตรัส เจริญก็พวกเธอเป็นผู้ทำนะ นี่ความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น เราจะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญไหมหรือเราจะทำให้เสื่อมนะพิจารณาตรงนั้น เสื่อมหรือเจริญ รู้ได้ยังไง เสื่อมและเจริญเธอรู้ได้ยังไง ถ้ามีคนถามอย่างนี้ คำว่าศาสนาเสื่อมและศาสนาเจริญนี่พวกเธอรู้ได้ยังไง รู้ได้ที่ธรรมที่วินัยไม่ได้รู้ได้ที่ศาลาใหญ่โบสถ์ใหญ่วิหารใหญ่ ศาลาสอนไม่ได้ แม้นี่จะสร้างหมดเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านศาลาสอนลูกได้ไหม ก็ดูนี่ ทานร้อยครั้งพันครั้ง ก็ยังไม่เท่าการรักษาศีล เราก็ไม่ได้ประมาทนะ แม้ลูกสร้างศาลาร้อยหลังพันหลังทานนี่ ก็ยังไม่เท่าอำนาจศีลของลูกที่รักษา เห็นไหมล่ะทานร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เท่าอำนาจศีล แค่นี้ก็ฟังแล้วก็เข้าใจแล้วนี่ แม้ลูกสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหาร ถวายเป็นร้อยครั้งพันครั้งร้อยหลังพันหลัง ก็อานิสงส์ไม่เท่ากับการรักษาศีลเพราะศีลนี้จะงามด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เห็นไหมผลทาน พากันทำกฐินผ้าป่ามาเมาหยำเปมา และกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีได้ไหมไม่ได้ ครูบาอาจารย์บอกว่านี่จะสร้างศาลาหลังนี้ก็พากันทำผ้าป่ามานะ ลงรถมา พยุงกันมาแล้วเมาเหล้า พอขึ้นวัดวาอารามก็เมาหยำ ถวายทานก็ยังไม่รู้เรื่อง ลากแจกลากแตนอยู่บนศาลา นี่จะบอกว่าทานร้อยครั้งพันครั้ง ก็ยังไม่เท่าอำนาจศีล รักษาศีลเพียงวันเดียวนั้นเข้าไปหมด ก็เข้าใจใช่ไหม ลูกมีศีลเนี่ย ก็สง่างามหมด ศีล ทำให้เรานี่งาม ภายนอกและภายในกายก็งามวาจาก็งามใจก็งาม ไม่ทำชั่วด้วยประการทั้งปวง พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้ามเราก็ไม่ทำนี่ นั่นน่ะห้ามสิ่งนี้สิ่งนี้ไม่ดีนะลูกลูกที่ดีก็ไม่ทำ นี่คือฆราวาสญาติโยมเราก็ไม่ทำ นี่ห้ามนะนี่ห้ามไป เล่นลูกเล่นผัวเล่นเมียเขานะ เพราะเขาก็รักของเขานี่เดี๋ยวก็จะเกิดเรื่องเกิดราวกันขึ้นเราก็ไม่ทำห้ามไปลักขโมยของคนนั้นคนนี้นะ เพราะว่านี่ของเขาเขาก็รักก็เหมือนของเราเราก็ไม่ทำในศีลห้า ก็สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว เวลาทำบุญนี่มันก็สว่างไสวได้ แต่ถ้าเรามาทานอย่างเดียวโดยที่พวกเธอเนี่ย ไม่เคารพ ทำตามประเพณีก็ดังที่พูดให้ฟังเมาหยามเตมา พอลงรถมาก็โหลากแตกลากแตนมา ไม่มีคุณสมบัติของผู้ดีเลย แล้วจะได้บุญที่ไหนล่ะ ทานร้อยครั้งพันครั้งเธอก็ไม่สามารถ ทำตัวเองให้เป็นคนดีได้ แล้วบุญจะเกิดที่ไหน บุญเกิดขึ้นที่กายวาจาและใจนี่ ไม่ได้เกิดขึ้นตรงนั้นอย่างนั้นจะหรือคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ถ้าเราตีแปลกมานี่ลงเลยนะ ทานร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เท่าการรักษาศีล รักษาศีลร้อยครั้งพันครั้ง ยังไม่เท่าการภาวนา กายดีวาจาดีใจดี นี่ แต่บุญยังไม่รวมถ้าภาวนาแล้วจิตมันรวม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 ลงมาปั๊บ ลองคิดดู ผู้นั้น ถือว่าบุญใหญ่บุญรวมใหญ่ เอามาที่หลวงปู่เนี่ย ท่านชอบทานได้เป็นฆราวาส ชอบรักษาศีลรักษาศีลชอบทานแล้วก็รักษาศีลเดินจงกรมนั่งภาวนา นี่หลายปี กว่าที่จิตมันจะรวมอย่างที่ต้นว่าต้นนั้น ลูกลองคิดดู นั่นแหละบุญมันรวม พอมันรวมเพิ่มลงเท่านั้น พอโลกธาตุหวั่นไหว พอโลกธาตุหวั่นไหวนี่เหมือนกับทิ้งทางโลกปั๊บเพราะบุญมันไหลรวมลงสู่ที่หัวใจดวงนี้ มันก็เลยไม่มีปีเก่าไม่มีปีใหม่ ไม่มีคำว่าพวักพะวง สงสัยใดๆในทานศีลและภาวนา เป็นอย่างนั้น ความยิ่งใหญ่ของบุญที่รวมกันที่หัวใจดวงนี้เป็นอย่างนั้น สำหรับหลวงปู่นะ คนอื่นเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะอุปนิสัยเราเป็นอย่างนั้นนี่อุปนิสัยอ่ะ แต่ชอบการทำบุญที่สุดชอบทานชอบรักษาศีลชอบภาวนานี่เป็นคารวะ แต่ปานนั้นก็ใช้การอบรมบ่มนิสัยอยู่หลายปี ก่อนที่จิตมันจะรวมลงรวมลง โอ้ สามแดนโลกธาตุก็เทินเลื่อนได้ นั่นในเวลาที่เพ็ญ15 ค่ำเดือน 10มันจึงชนิดที่บอกว่า สามแดนโลกธาตุหวั่นไหว คนเป็นรอยล้มละเนระนาดทั้งวิ่งทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้ นั่นบุญรวม เมื่อบุญรวมใหญ่ มันก็จะเป็นกำลังใหญ่ เมื่อบั้นปลายสุดท้าย ทิ้งบุญทิ้งบาป การกระเพื่อม ของมหาบุญ ที่เป็นกำลังก่อภพก่อชาติมาในการสร้างบุญ มันก็เลยหมุน ทั่วสามแดนโลกธาตุ มีความยิ่งใหญ่ กำลังของบุญ ทะลุโลกธาตุนี้ กามโลกรูปโลกอรูปโลก มันจึงทำให้โลกธาตุหวั่นไหว ศาลาเอียงไหวยั่ว คน ล้มแล้วนี่ระนาดนะ นี่ นั่นกำลัง ก็เหมือนเราได้ลูกฟุตบอล เตะลูกฟุตบอลไปโดนสิ่งของล้มแล้วนี่ระนาด สมัยก่อนนี่เราอุ้มฟุตบอลไว้ นี่เราอุ้มบุญไว้ อุ้มบุญไว้ตลอดตลอดแล้ว พอผลสุดท้ายเราเตะลูกฟุตบอลทิ้งเพราะเราไม่เอาผู้ลูกฟุตบอลแล้วเราไม่เอาบุญอีกนั่นแหละลูกฟุตบอลเนี่ยกำลังเตะแรง กำลังบุญมันแรง มันเลยไปปะทะสิ่งของต่างๆนั่นแหละโลกธาตุแบบไหน อีสามแดนโลกธาตุแบบมันเป็นแบบนี้ นี่เราพูดให้ฟังนะนี่ก็คือเรื่องการประพฤติปฏิบัติเรื่องธรรมเรื่องวินัยที่เราทุกคนนี่ที่เป็นชาวพุทธ สมควรที่จะรักษาปกป้อง ไม่งั้น ศาสนาพุทธที่เลิศที่ประเสริฐนี่ จมแน่ พังแน่เพราะพวกเราเป็นผู้ทำเสื่อมได้ไวที่สุดเพราะพวกเราเป็นผู้ทำแต่ถ้าพวกเรารักษาล่ะ การเสื่อมไม่มีชั่วลูกชั่วหลานต่อไปต่อไปต่อไป อันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคล